สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ ก็เรียนเชิญเพื่อนๆ ถวายลมหายใจเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะโมพุทธายะนิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ แผ่ความรักความเมตตาปมัญญาพรหมวิหารค่ะ แผ่ไปทั่วราชสากล แผ่ไปไม่มีประมาณ ไม่เหลือกที่รักไม่มักที่ชัง เป็นพลังงานบุญพลังงานบวกร่วมกันนะคะ นั่งให้สบายๆ หายใจก็สบายๆ ยิ้มน้อยๆที่ใบหน้าด้วยนะคะ คลายข้อบ่าไหล่ระหว่างคิ้วค่ะ รู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้สบายๆกันค่ะ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ คุณพระรักษา ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ก็ ขออนุญาตสวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ กดติดตามกันให้ด้วยนะ แล้วก็มีโอกาสว้าย <laughs> ขออภัยค่ะ มีโอกาสแวะเวียนกันมาแล้วกันนะคะ ทำไงดีอะ คือ ไม่ตัดแล้วนะ ไม่ตัดแล้ว ขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ อธิษฐานกันนะคะ ข้าพเจ้าขออาราธนาอ้างอิงบุญบารมีของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อันมีสมเด็จพระโทมเป็นองค์ประธาน ขออาราธนาอ้างอิงบุญบารมีของคุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์เจ้า คุณพระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาลสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ภูมิเทวาเจ้าที่ตายาเจ้าที่ปู่ย่าเจ้าที่ปู่สมเฝ้าทรัพย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเราปกปักรักษาคุณคุณ ขอให้ได้เปิดรับคำทำนายนี้ ขอคำทำนายนี้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเทินสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มือไปโดน มือไปโดน มือไปโดนค่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อไปต่อ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ เป็นกัลยาณมิตรกันมาก็ให้อภัยกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นนะคะ ก็ขออโหสิกรรม อุอูมาบ่อยจังเลยอะอิสระ คือต้องบอกเลยว่าพลังงานของคำว่าอิสระเนี่ยค่ะ เป็นพลังงานที่ดีงามมากนะคะ คืออิสระที่ว่าเราเรารู้ อย่างที่บอกเลย กายอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่น คิดพูดทำอะไรก็อยู่กับสิ่งนั้นอยู่กับปัจจุบัน รู้แบบรู้ว่า หลงกับไม่หลง มันก็ไหลไปไหลมา ยึดมั่นกับไม่ยึดมั่น สบายกับกับความไม่สบาย มันก็มันมันมันก็เกิดดับเกิดดับอะค่ะนะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาความเพียรของเพื่อนๆ มันมันพัฒนาแบบก้าวกระโดด พุ่งทะยาน พุ่งทะยานเลย มันจึงทำให้เกิดถึงความเป็นอิสระ ทำอะไรก็เจริญก้าวหน้าแล้วตอนนี้ เพราะว่ามันอิสระในทุกเรื่องทุกความคิด ไม่ได้ไปยึด หรือเมื่อยึดก็รู้ ยึดก็รู้ ไม่ยึดก็รู้ เนี่ย เป็นพลังงานที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ ชื่อเสียงโด่งดัง โด่งดังเนี่ย โด่งดังไปในสามโลกเลยนะ ครุครูบาอาจารย์ รัก เมตตา เพราะว่าอะไร เพราะที่ผ่านมาเพื่อนๆ สู้มาทุกเรื่องราว ทั้งทางโลกและทางธรรม สู้ยิบตาเลยนะ คือเหนื่อย เบื่อ ก็เพียร เพียร หลง ก็กลับมา จะขยันนะ เป็นผู้ที่ขยัน ขยันแบบ ไม่ท้อ เพื่อนๆเก่งฉลาด ขยันมุ่งมั่นไม่ท้อ คือมีเวลาที่ท้อไม่มี แต่เมื่อ เมื่อเวลาที่ท้อก็ไม่ท้อ ก็ไหลมา ไหล ไหลกลับมา ต้องไม่ท้อ อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นพลังงานที่รู้ รู้กับปัจจุบันขณะ รู้ว่าคุณมีเป้าหมายในใจ รู้ว่าอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะ รู้ว่าตอนนี้คุณสู้อยู่แล้วล่ะ คุณผ่านอะไรมาตั้งเยอะแล้วนี่ อันนี้มันนิดเดียว อีกนิดเดียวนะ คือให้กำลังใจตัวเองได้ แน่นอนว่าบางครั้งก็อาจจะวกไปเรื่องอดีตบ้าง แต่ไม่ได้เสียใจกับมัน ไม่ได้เสียใจกับเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ หรือไม่ได้ยินดีพอใจจนอยากย้อนเวลากลับไปขนาดนั้น หรือก็ไม่ได้กังวลว่าอนาคตมันจะต้องเต็มไปด้วยความคาดหวังที่มันเกินจริง ครูครูบาอาจารย์ มาบอกว่าแน่นอนว่าหลายสิ่งที่คุณทำคุณตั้งใจอ่ะคุณจะแบบใช่เหรอ บางครั้งก็จะมี question ใช่ไม่ใช่ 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 อยู่อย่างนั้นเนาะใช่ไม่ใช่ เรื่องนี้ใช่ไม่ใช่นะ เรื่องนี้ใช่ไม่ใช่นะครูครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าเราก็นะอ่าคนเหนือเขาก็ <laughs> คนเหนือภาษาเหนืออยากรู้ไหมคะเอ่ออันนี้ก็รู้จากพระนะอ่าครูครูบาอาจารย์องค์นี้ว่า อ่าเวลาปฏิบัติเนี่ย ไม่อยากให้ฮื้อนอกฮื้อนอหมายถึงแบบ คือ หลงเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ เดี๋ยวเอาจริงเดี๋ยวไม่เอาจริงหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นครูครูบาอาจารย์บอกว่า ทำไปนะทำไปมั่นใจก็ทำไปนะคือ ไม่ได้ไปบังคับกดข่มก็ดีแล้ว นี่ไงปลุกเสก มีพลังของครูบาอาจารย์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเพื่อนๆเนี่ยคอยส่งพลังงานให้อยู่เสมอเป็นพลังงานที่ ที่ส่งให้ส่งให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ก้าวไป เมื่อวันที่คิดว่าตัวเองอาจจะมี พละกำลังถดถอยหรือเปล่านะเอ๊ะเราปรับตัวดีที่สุดแล้วหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ เอ้ย มันใช่ไหมมันตอนนี้มันมี ความมหัศจรรย์แบบก้าวกระโดดเลยเอ๊ะแล้วมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบหลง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 ก็มีนะบางคือหลงแต่รู้ว่าหลงไงรู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่นะมันคืออาการของจิตนะมันคือการเจริญเติบโตแบบมหัศจรรย์ที่ครูครูบาอาจารย์เนี่ยให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่มันเหมือนไม่มีอยู่จริงอ่ะมันมีอยู่จริงคุณจะผ่านพ้นทุกเรื่องราวไปด้วยพลังบวกความรักโดยไม่มีเงื่อนไขก็คือคุณนั่นแหละ อืมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะเพื่อนๆสำเร็จอย่างแน่นอนนะเห็นไหมครูครูบาอาจารย์อยู่ด้วย ชัยชนะมาแล้ว เราเราต่อสู้มาทุกเรื่องราวแล้วนะเพราะฉะนั้นความประสบความสำเร็จ คือคุณว้ายเห็นไหมล่ะเป็นเศรษฐีนะพลังงานของเศรษฐีที่มาให้ ให้สติว่าคุณเป็นเศรษฐีที่เนี่ยต้อง ต้องพอนะมีความพอเพียงนะไพ่ตนีทีเหนียวเนี่ยคุณต้องรู้จักพอเพียงด้วยนะ แบบ เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจกคุณจะเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะเป็นพลังงานที่ไม่ต้องกังวลนะ ให้ไปแล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่ามาจากไหนอ่ะเขาก็จะมาของเขาเองอ่ะ บอกไม่ได้ว่า ว่า อืม สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณปรารถนาจะเป็นโปรเจกต์การงานการเงินความรักความสัมพันธ์เบื้องบนดูแลแล้วมีทางออกที่ดีที่สุดให้ค่อยๆทำทีละอย่างเดินทีละก้าว ความสำเร็จ มันเห็นอย่างเห็นอย่างชัดเจน เรียกว่าเป็นพลังงานที่งดงามมากๆนะคะ ขอสุ่มอีกใบได้ไหมอ่ะ โอ้ย รวดเร็ว มาให้กำลังใจแล้วนะ ทำอะไรตอนนี้คารุครูบาอาจารย์บอกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากๆนะ จะเป็นจะเป็นพลังงานที่ เพื่อนๆมีความเพียรมาเยอะแล้วต่อสู้กับศัตรูในใจตัวเองด้วยนะ ไม่ได้ภายนอก <laughs> ในใจตัวเองเนี่ยก็ต่อสู้ ต่อสู้อย่างมาก แล้วเป็นคนที่ ทำอะไรทำจริงมุ่งมั่นพัฒนา เพราะนั้นความสำเร็จตามที่วางแผนไว้ คิดไว้ มันจะมาแบบ รวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว แต่แต่แต่ คารุครูบาอาจารย์ท่านก็รู้นะเนี่ย ท่านรู้ ท่านรู้ว่าเพื่อนๆน่ะ อืม เข้าใจถึงถึง ถึงเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด การเกิดการดับ เพื่อนๆรู้ถึงปัจจุบันธรรม รู้ถึงการเปลี่ยนแปลง รู้ถึง การมีสติรู้ทันตรงนั้นน่ะ ท่านถึงได้ให้ปัญญา ท่านถึงอยู่ด้วย ท่านถึงเมตตา เพราะทานศีลภาวนาเพื่อนๆไม่เคยขาด โอกาสดีๆในการลงมือทำ โอกาสดีๆในการสร้าง โอกาสดีๆในการสร้างสรรค์ กระบวนการคิด action passion ต่างๆ มันมาจากปัญญาที่นิ่งสงบสยบเคลื่อนไหว และครุครูบาอาจารย์คอยอบอุ้มคอยดูแล เพราะฉะนั้นความรวดเร็วทุกสิ่งอย่าง มาให้ได้ประจักษ์อย่างแน่นอนนะคะ ก็ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่ง ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติ สวรรค์สมบัติจักรพรรดิสมบัติและนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินค่ะ ดีใจจังเลยนะ เราเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ